อยากโดนแอล หนูจะบอกว่าหนูคิดเองด้วยนะ ไอไอนั่นนะคะ ไอเมื่อเช้าอะที่ลงอะ ไม่รู้เลยว่าเขาจะลงวันนี้ นั่นแหละแบบว่าเพิ่งรู้ว่าเขาลงอันนี้เหมือนเขาว่ามันเป็น เหมือนเขาบอกมาเมื่อเช้าว่าวันนี้ลงนะให้แบบแชร์ลง ไอจีเลยอะ งงๆเอาลงวันนี้เหรออะไรเงี้ยเพิ่งรู้เมื่อเช้าเลยค่ะ เขาก็จะให้ส่งรูปไปแล้วก็เขียนเขียนข้อความแบบว่าประโยคจีบอะไรเงี้ยจีบแฟนคลับเรา <laughs> หนูอะคิดแป๊บเดียวมากเลยไอ้พวกเนี้ย <laughs> หนูคิดตอนอาบน้ำค่ะ <laughs> ก็คืออาบน้ำอยู่จีบยังไงดีนะที่แบบว่า อันเนี้ยหนูไม่รู้ว่าหนูคิดว่ามันน่าจะมีในเน็ตแหละ แต่ว่าหนูแบบสาบานร้อยเปอร์เซนต์ว่าหนูอะไม่ได้ดูในเน็ต อันเนี้ยหนูคิดขึ้นมาจากตัวเองเลย แต่คิดว่ามันคงมีแหละ เพราะมันเป็นหน้าในเน็ตน่าจะมีอะไรแบบนี้เยอะอยู่แล้ว คงมีประโยคแบบนี้แหละ คงมีประโยคที่หนูคล้ายๆด้วย แต่ว่าหนูคิด หนูคิดตอนหนูอาบน้ำไม่ได้ดูเน็ตจริงๆนะ <laughs> แล้วก็อะไรดีนะ แล้วก็ได้มาเลยค่ะ พอคิดอาบน้ำเสร็จ พอวิ่งวิ่งออกมาจากห้องน้ำใช่ไหมคะ ก็รีบเข้ากรุ๊ปแล้วก็พิมพ์ว่ากลัวลืมหรือว่าอะไรนะ หนูพิมพ์ว่าอะไรวะ สเปคเราอะเราขอแค่ข้อเดียว ขอแค่เป็นเธอ <laughs> ขอแค่เป็นเธออะเธอนั่นแหละ แอลเก่งนะคะนี่ ใช่ค่ะ แอลเก่งนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าอยากแอลหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ได้ดิว ดิวแล้วนะ รับผิดชอบด้วยนะคะดิวแล้ว เราก็ขอแค่เป็นเธอเหมือนกัน เธอไหน เธอนี้หรือเปล่า หรือเธอไหนนะ ไหน